สวัสดีครับทุกๆคนครับ ผมซีเนียร์ วันนี้เรากลับมากับรายการ MBTI หัวใจ 16 ห้อง รายการที่เราจะมาอธิบาย Type แต่ละ Type กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง Type ที่เราจะมาพูดถึงวันนี้คือ ESFJ ESFJ ย่อมาจาก Extrovert Sensing Feeling และ Judging ครับ ชื่อเล่นของเขาก็คือผู้อุปถัมภ์ครับ ESFJ เป็นคนละเอียดอ่อน ช่างสงสารเห็นใจคนอื่น ทุ่มเทเพื่อคนที่เขารักครับ เขามีพลังเยอะมาก ขยันหาอะไรทำที่ตัวเองรัก และคนอื่นได้ประโยชน์ด้วยครับ ชีวิตช่วงแรกของ ESFJ เขาจะแคร์เรื่องภาพพจน์ของตัวเองมาก บางทีแคร์มากเกินไปจนขาดความมั่นใจในตัวเองครับ แต่พอเวลาผ่านไปประสบการณ์ก็ยิ่งเยอะขึ้น เขาจะปล่อยวางเรื่องนั้น และหันมา take care ตัวเองมากกว่าเดิมครับ อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อมาตลอดคือ ทีมเวิร์ก ทีมเวิร์กคือสิ่งสำคัญที่สุดในทุกบริบทสำหรับเขา เขาจึงอยากทำให้ทุกคนอยู่กันเป็นทีม ผ่านรัศมีอันสดใสของเขา ต่างจาก ESTJ ที่เชื่อเรื่องทีมเวิร์กเหมือนกัน แต่เขานำด้วยกฎระเบียบให้คนมีความรับผิดชอบครับ ESFJ ทุ่มเทเพื่อคนที่เขาแคร์มากๆ กับครอบครัวญาติพี่น้อง เขาจะดูแลเอาใจใส่อย่างดี กับลูกน้อง เขาจะคอยผลักดันให้แต่ละคนมีบทบาทของตัวเอง และกระตุ้นคนให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด กับแฟนเขาจะเอาใจใส่ทุกอย่างในตัวแฟนเขา มักรู้ว่าแฟนชอบซื้ออะไร ชอบกินอะไร ชอบเที่ยวที่ไหน และกับลูก เขาจะเข้าหาลูกทันทีเมื่อลูกต้องการเขา ESFJ ยังเป็นผู้แนะนำที่ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ผู้แนะนำนี้ บางคนคิดว่าพวกเขาเป็นคนหัวโบราณ ซึ่งอาจจะจริงสำหรับบางคน แต่ไม่เสมอไปครับ พวกเขาเปิดรับมากกว่าที่คนคิดนะครับ อย่างเช่นความรู้ทั่วไปอย่างการทำอาหารหลากหลายสไตล์ หรือความรู้เบื้องลึกเขาก็รับครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ พวกเขายังมีความคิดสร้างสรรค์แฝงอยู่ในตัวด้วยนะครับ มันอาจจะโผล่มาระหว่างเรียน โผล่มาระหว่างคุยกับเพื่อน หรือระหว่างเป็นหัวหน้าครับ เวลาทำงาน ESFJ ชอบงานที่ได้ช่วยคนอื่นครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อย่างเช่น พยาบาล ไกด์ หรือพ่อค้าแม่ค้าครับ ในครอบครัวเขาจะเป็นคนที่ Active มีความรับผิดชอบ ทั้งงานในบ้านและงานนอกบ้านครับ พอเป็นพ่อคนแม่คนแล้ว เขาคือบุพการีที่ลูกเชื่อใจครับ เวลาลูกเครียดลูกมักจะมาหาเขาด้วยความเต็มใจ ปราศจากความเกรงกลัวครับ มีความคิดสร้างสรรค์ ต่างกับที่เว็บส่วนใหญ่บอกไว้ ESFJ มีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการอยู่ในตัว โดยที่ไม่ลืมงานของตัวเองครับ
มีความสามารถรอบด้าน
พวกเขาสนใจหลายอย่างทำให้มีความสามารถรอบด้านครับ
เป็นกันเอง
คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยเวลาเข้าหาเขา พวกเขาเป็นกันเองสุดๆ คุณอยากคุยเรื่องอะไรคุยได้เลยครับ พวกเขาถนัดทำให้การสนทนา smooth ที่สุดครับ
มีความรับผิดชอบ
จริงอยู่ที่เขาดูน่ารัก แต่อย่าให้ภาพลักษณ์เขาหลอกคุณนะครับ ESFJ คือหนึ่งในคนที่มีความรับผิดชอบที่สุดในกลุ่ม MBTI เลยครับ
ไม่แน่นอนกับความคิดตัวเอง
ESFJ ลึกๆ มีความคิดว่าอะไรถูก อะไรผิดเป็นของตัวเองครับ แต่ความมั่นใจและความเซียนกับมันของแต่ละคนแตกต่างกันครับ ESFJ ที่เซียนแล้วจะรู้ว่าเวลาไหนต้องพูด เวลาไหนไม่เป็นไร และเขาพูดออกมาอย่างมีเหตุผลพอเหมาะพอควรครับ ส่วนคนที่ยังไม่เซียน ถ้าไม่เก็บไว้ก็ปล่อยออกมาหมดครับ
เข้มงวดเกิน
จริงๆ ผมไม่เคยเห็น ESFJ แบบนี้ แต่ไปดู research มาก็ไม่น่าเชื่อว่ามีเหมือนกัน ESFJ ที่ไม่ healthy อาจจะเข้มงวดกับกฎเกณฑ์กับระเบียบมากเกินไปจนไม่ปล่อยวางครับ มาดูกันครับว่ามีใครบ้างที่เป็น ESFJ คริส อีแวน วินดีเซล เจนนิเฟอร์ โลเปส ฮิว แจ็คแมน แต่เขาอาจจะเป็น ENFJ นะครับ เทเลอร์ สวิฟต์ และ
John C.
ตัวละครล่ะมีใครบ้าง Snow White ไรเนอร์ บรอน อุรารากะ วูดดี้ มากิ โดราเอมอน และดอร่าครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ sub และระฆังครับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ